นี้เราก็อยู่กับต้นกล้าป.3รีวิวนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแอป Snow กัน แบบนี้นะครับ เราจะมาเป็นอะไรดีนะ นี่กันเลย นี่นะครับ เราจะมาเป็น ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรผมก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเรามันโหลดกันนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมขอเปลี่ยนอันใหม่นะครับ ผมจะเป็น นี่นะครับ นี่นะครับ เราก็เป็นแล้ว Snowman <laughs> สวัสดี ฉันคือ Snowman โอ้ ฉันหนาวมากเลยนะ รู้จักไหมคำว่าหนาวของฉันมันคือคำว่า cold นะครับ ต่อไปเราก็จะมาเอาแอปเปิลกันนะครับ ก็รอมันโหลดแล้วก็จะมาเล่นนี่กัน วันหนึ่ง ที่ประเทศขั้วโลกใต้ ก็อากาศหนาวชิบหายเลย จนมี snowman ตัวหนึ่งได้ผุดขึ้นจาก มีคนสร้างขึ้นมา ตอบ แล้วคนนั้นก็เข้าไปในบ้าน ไปกินแอปเปิ้ล โอ้ ช่วยด้วย ฉันถูกไอ้นั่นแทงดัง ช่วยด้วย ช่วยด้วย เอ้ย โอ้ย มากินไอติมดีกว่าเว้ย เฮ้ย โอ้ย จะเป็นไข้แล้วเนี่ย โอ้ย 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 ขอโทษด้วย โอ้ย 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 ช่วยด้วย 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 โอ้ย ช่วยฉันด้วย ฉันถูกเลนมาเนี่ย มันเอาปากกาแหย่ดังฉัน ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วยสิ ช่วยฉันด้วย ไอติมโคนมาแล้วครับ ไอติมโคนมาแล้ว ใครๆอยากกินซื้อได้นะครับ อันร้อนๆเย็นๆเลย ก็พอกันแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากผมเองต้นกล้าป.3รีวิวนะครับ ขอบคุณครับ